ก็ดูเหมือนว่าจะคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะกับการลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็ไปพร้อมกันกับพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐค่ะไปติดตามความพร้อมนะคะของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบานคลองส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งนะคะขบวนของ พลเอกประวิตรเนี่ยโอ้โห ก็เต็มไปด้วยบรรดาสสของพรรคพลังประชารัฐแล้วค่ะเมื่อวานนี้ว่ากันว่าสสที่ไปร่วมต้อนรับพลเอกประวิตรเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นห้าสิบห้าคนค่ะมาจากทุกภาคเลยนะคะยกเว้นภาคใต้เท่านั้นเองมีทั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังมีทั้งคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณเอกราชช่างเหลาคุณบุญสิงห์นะคะวรินทร์รักษ์ มีคุณศิระเจนจาคะนะคะคุณกรณิตงามสุคนรัตนาคุณการกนิษฐ์แห้วสันตินะคะโอ้โหไปกันเพียบเลยทีเดียวค่ะและแน่นอนเนี่ยนะคะก็มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะคะไปด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคุณอธิรัฐรัตนเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและคุณพ่อก็คือคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะคะเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมขบวนกับพลเอกประวิตรก็ไปกันแบบคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งพลเอกประวิตรเองคุณผู้ฟัง ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะหลังจากที่เข้ารับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำว่าการลงพื้นที่ก็เพื่อให้มั่นใจค่ะว่าประชาชนนั้นจะมีความปลอดภัยจากน้ำท่วมผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะบอกว่าการลงพื้นที่วันเดียวกันกับนายกเนี่ยเหมือนเป็นการวัดพลังกันหรือไม่พลเอกประวิตรก็ตอบค่ะบอกไม่มีไม่ได้วัดพลังตนกับนายกเนี่ยดีกันตลอดเวลาเจอกันทุกวันจะให้ทะเลาะกันได้ยังไงความจริงเนี่ยนายกอยากลงมาที่นี่ด้วยซ้ำแต่ตนเนี่ยวางแผนเอาไว้ก่อนก็เลยไปดูที่เพชรบุรีแทนมันก็ตรงกันพอดีไม่ได้มีอะไรพอถามย้ำค่ะว่าแต่สสเนี่ยมาต้อนรับเยอะมากพลเอกประวิตรก็ตอบบอกไม่มีอะไรหรอกที่เราแล้วมาเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยก็มากันแบบนี้แหละทุกที่ภายในพรรคไม่มีอะไรเรียบร้อยไปเขียนกันเองทั้งสิ้นค่ะซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะนะคะทางพลเอกประวิตรเองนะคะเมื่อวานก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยได้สัมภาษณ์กันเอาไว้นะคะเกี่ยวกับประเด็นปัญหาที่หลายคนมองกันว่ามีความขัดแย้งกันกับนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยทางพลเอกประวิตรก็ยืนยันว่าเรื่องนี้นะคะสสในพรรคพลังประชารัฐทุกคนเนี่ยเขารู้ดีกันทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรเลยไม่มีปัญหามีแต่นักข่าวเท่านั้นเองที่คอยเสนอข่าวทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยืนยันว่าตนกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยกอดคอและสนิทสนมกันมาห้าสิบกว่าปีแล้วและข่าวที่ออกมาเนี่ยบ้าบอทั้งสิ้นจำเอาไว้นะให้ตายจากกันเราสามปอถึงจะเลิกรักกันอ่ะวันนี้ก็เป็นประเด็นที่ขึ้นหน้าหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นพาดหัวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วย และเนี่ยนะคะพลเอกประวิตรเองค่ะก็ยังออกมาระบุเอาไว้อีกด้วยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาหามาพูดคุยกับผมที่มูลนิธิป่ารอยต่อทุกวันใครจะไปทะเลาะกัน และที่ไม่ได้เดินทางร่วมคณะกับนายกรัฐมนตรีนะคะทางพลเอกประวิตรก็บอกเลยละค่ะบอกว่าที่ไม่ไปร่วมคณะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเดินไม่ทันนายกก็เลยไม่ลงพื้นที่ด้วยก็แค่นั้นเองนะคะนี่ก็เป็นคำอธิบายออกมาจากทางตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะส่วนทีนี้มาดูร้อยเอกธรรมนัสบ้างเมื่อวานให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วค่ะคุณผู้ฟังโดยทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้ ว่าตนเนี่ยยังคงทำงานเป็นเลขาธิการพรรครับนโยบายจากหัวหน้าซึ่งได้สั่งการให้ตนกับประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเนี่ยขับเคลื่อนสร้างให้พรรคพลังประชารัฐเป็นสถาบัน เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งเป็นรากเหง้าของการเมืองและเมื่อไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วมีเวลาทำงานในพื้นที่เยอะขึ้นเดินในนามของเลขาธิการพรรคพบปะว่าที่ผู้สมัครสสหลังจากที่รัฐบาลปลดล็อกก็จะมีการประชุมสมาชิกในแต่ละเขตเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะบอกว่าทำใจได้หรือยังร้อยเอกธรรมนัสก็บอกแล้วค่ะบอกว่าเราทำงานได้ในทุกสถานะอยู่แล้ว พอถามถึงความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์ค่ะร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าผมออกมาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติจะทำหน้าที่เต็มที่ทำพื้นที่ให้กับลูกพรรคเต็มที่รัฐบาลถือว่าเป็นคนละส่วนกันเพราะถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคจากนี้ไปจะยังคงให้การสนับสนุนอยู่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบเลยบอกเรื่องนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคผมคงตอบอะไรไม่ได้ไม่สามารถพูดอะไรได้และยืนยันว่ายังคงรับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะบอกว่าน้อยใจหรือว่าเสียใจไหมร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าไม่ครับ พอถามว่าจะตั้งพรรคใหม่หรือเปล่าร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยขอร้องให้มาช่วยพรรคต่อพลเอกประวิตรมีบุญคุณในหลายเรื่องโดยเฉพาะชีวิตทางการเมืองจะทำงานให้ท่านส่วนอนาคตเป็นของไม่แน่นอนเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะว่าการประชุมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยใน วันนี้นะคะจะมีการหารือเรื่องอะไรร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบว่าเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นในพื้นที่ที่เรามีสสทุกคนเนี่ยก็มีความมั่นใจแต่เราไม่ได้ ลงไปดูเฉพาะพื้นที่ที่เรามีสสเท่านั้นเรามองไปถึง ในจังหวัดอื่นๆนะคะทุกเขต เราจะต้องมีผู้สมัครของเราละค่ะ นี่แหละก็เป็นคำยืนยันนะคะออกมาจากทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสนะคะที่ยังคงยืนยันว่าอยู่ได้ในทุกสถานะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยจะอยากพูดถึงตัวนายกรัฐมนตรีสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าผู้สื่อข่าวเองก็ได้สอบถามพลเอกประวิตรด้วยเหมือนกันนะคะว่าจะส่งชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะที่เป็นแคนดิเดตเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยจะยังคงเป็นชื่อของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือไม่แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะทางตัวของพลเอกประวิตรนั้นก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้แล้วค่ะวันนี้ก็ดูจะเป็นประเด็นความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะที่ต้องรอติดตามกันต่อกับสถานการณ์นะคะภายในพรรคพลังประชารัฐแหละค่ะ